สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel พาเพื่อนๆมาพบกับต้นฟิโลทองนะคะ ที่โอ้โหเห็นมาแต่ไกลเลยนะคะ สีทองของเขานี่ผ่องอำไพเลยนะคะ แล้วจะบอกว่าราคานะคะ ราคาหลักสิบหลักร้อยค่ะ จับต้องได้สามารถที่จะวางที่แบบว่าร่มลำไรนะคะ อันนี้มีนา Channel จะเอาไปวางเขาไว้ในห้องน้ำนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันให้บ้านเรามีความสดชื่นสดใสนะคะ อันนี้ก็คือฟิโลทองนะคะ ตอนนี้พวกฟิโลหรือว่าไทรใบสักหรือว่า อะไรต่างๆอะค่ะเพื่อนๆราคาก็ไม่แรงแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือ ซื้อได้สบายใจนะคะฟิโลทองเราก็เลือกไปแล้วหนึ่งต้นก็คือต้นนี้นะคะ มาเลือกซื้อต้นไม้นะคะ ที่ร้านเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ ก็สวยงามค่ะฟิโลทอง ทำให้สดชื่นนะคะ ถ้าในบ้านมีต้นไม้เนี่ยก็จะทำให้สดชื่นแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็จะ เวลาเขาโตค่ะเขาก็จะทำให้เราสามารถที่จะตัดขยายได้เนี่ยค่ะเพื่อนๆดูนะเนี่ยตรงเนี้ยเห็นปะมีรากตัดปุ๊บเราก็ไปแช่น้ำได้นะคะ ขยายพันธุ์ได้เลยนะคะฟิโลทอง เป็นต้นไม้อีกหนึ่งชนิดที่นำเสนอนะคะสำหรับให้เพื่อนๆปลูกเลี้ยงในบ้านนะคะ ในห้องน้ำที่มี ความอับชื้นเขาก็จะดูดพวกกลิ่นอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel ลากันไปก่อนนะคะ กับน้องฟิโลทองผ่องอำไพค่ะ